จริงแล้วผมเองก็ได้มาร่วมตั้งแต่ครั้งที่ 2 ถือว่ามีการพัฒนาไปอย่างดีมากนะครับวันนี้ก็ มีน้องๆ Startup มาร่วมงานหลากหลาย มีพี่ๆหลายวงการมาร่วมงาน อยากเข้ามารู้ว่า Startup เป็นอย่างไรนะฮะ
This event is a local Thai organizers organizing it for the local community. It is very important as a reminder for everyone in any ecosystem that the power to shape your future and create what you want is already in your hands. You can do it for yourselves. You don't need to wait for anyone else to give you the permission or give you the support. Like, you have the potential to do things for yourselves. So I want this event to continue growing and get bigger and bigger because that's a very important signal for the rest of the Thai community as well, so that if you see something you want to get it done, you can just do it on your own.
หนึ่งคือได้เพื่อนค่ะสองแน่นอนก็ได้ความรู้จากประสบการณ์ของ Startup ที่มีทั้ง ความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลวมาแชร์เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือได้แพลตฟอร์มใหม่ๆ แล้วก็ทำความรู้จักกับคนที่เป็นทั้งเพื่อน และคนที่อาจจะเป็นคนที่จะมาร่วมมือกันในอนาคตค่ะ
พี่ว่าเรื่องที่สำคัญคือเรื่อง networking อะนะครับ คือหมายถึงว่าทุกครั้งที่มาก็ได้เจอคนใหม่ๆ มากขึ้นนะครับ สิ่งที่สำคัญจริงๆ อาจจะเป็นว่าเราออกมาดูบริษัทอื่นๆครับ มาได้บรรยากาศ มาได้อารมณ์ปีละ 2 ครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ยังเจอ network คนนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ คิดว่าถ้าทำ Startup อยู่ในเมืองไทย ถ้ามีงานอย่างนี้น่าจะมาทุกครั้งนะครับฮะ
จุดแข็งของที่เนี่ยก็คือการมีconnection ที่ดีค่ะ ก็คือได้รู้จักคนที่มีประสบการณ์ต่างๆ ที่เขาได้มาแบ่งปันความรู้ให้กับเราใช่ค่ะ
สำหรับงานนี้ผมเฉพาะครึ่งวันเช้าผมยังมองว่าคุ้มละ สำหรับการที่ได้ฟังวิทยากรท่านอื่น
ก็ประทับใจที่ได้ไอเดีย หลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่มีประสบการณ์ก่อนหน้ามา แล้วก็ ประสบความสำเร็จ
Startup, this kind of organizer media, or like a big enterprises, we will create this community and make step further.
ตรงนี้ถือว่างานนี้มันจะเป็นงานที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มาตอบคำถามทุกคำถามที่มีอยู่
คิดว่าการชนะในวันนี้นะครับน่าจะเป็น inspiration ให้กับทาง Startup ที่อื่นได้เหมือนกันนะครับผมยังไงก็ชีวิตรักครับสู้ๆครับ
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงาน Startup Conference ในครั้งนี้นะครับรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เป็น winner นะครับที่ทางกรรมการเห็น potential ของ business ที่เรากำลังทำนะครับ
สิ่งที่อยากจะให้คิดไว้ตลอดคือว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วมันคงต้องอดทนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าทำ Startup ขึ้นมาแรก ๆ แล้วมันจะมีปัญหามีอะไรต่างๆนะครับตราบใดที่เรายังสู้อยู่ครับมันก็ค่อยๆฝ่าฟันไปได้ครับ
ก็คิดว่า ในเมืองไทยเนี่ยงานของ Start It Up เนี่ยเป็นงานของ Startup ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ